สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ ของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้จากรัฐบาลและคสช.คือบ้านเมืองสงบสุข ควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงขึ้น และสังคมเป็นระเบียบ สวนดุสิตโพลสำรวจความคิดเห็นหัวข้อของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้จากรัฐบาลและคสช.โดยด้านการเมืองสิ่งที่ประชาชนอยากได้มากที่สุดอันดับที่ 1 คือบ้านเมืองสงบสุข ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย รองลงมามีนักการเมืองที่ดี มีคุณภาพ ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน และมีความเป็นประชาธิปไตย ส่วนของขวัญด้านเศรษฐกิจที่ประชาชนอยากได้มากที่สุดอันดับที่ 1 คือ การควบคุมราคาสินค้าไม่ให้แพงขึ้น ราคาพืชผลทางการเกษตรดีขึ้น รองลงมาเศรษฐกิจดีขึ้น มีเสถียรภาพ สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ และประชาชนมีงานทำมีรายได้เพิ่มขึ้น และสุดท้ายของขวัญด้านสังคมที่ประชาชนอยากได้จากรัฐบาลและคสช.มากที่สุดคือ สังคมเป็นระเบียบ ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย รองลงมาคนไทยรักใคร่สามัคคีปรองดอง มีน้ำใจช่วยเหลือกัน และครอบครัวอบอุ่น มีเวลาให้กันอยู่พร้อมหน้ากันค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะกลุ่มติดอาวุธตอลิบันโจมตีอาคารสำนักงานของ NGO ต่างชาติในเมืองหลวงของอัฟกานิสถาน มีชาวต่างชาติบาดเจ็บและเสียชีวิต เกิดเหตุกลุ่มมือปืนตอลิบันบุกโจมตีอาคารสำนักงานขององค์กรพัฒนาเอกชนหรือ NGO จากประเทศแอฟริกาตะวันตก ซึ่งตั้งอยู่ในย่านคาร์ดอีไซทางด้านตะวันตกของกรุงคาบูลเมื่อวานนี้ เป็นการโจมตีด้วยการระเบิดอย่างน้อย 2 ครั้งและการกราดยิงกองกำลังรักษาความสงบของอัฟกานิสถานยิงต่อสู้อยู่นาน 3 ชั่วโมง เหตุการณ์ดังกล่าวจึงสงบลง มีผู้เสียชีวิต 5 คน เป็นมือปืน 3 คน เจ้าหน้าที่ NGO ชาวต่างชาติ 1 คน และเจ้าหน้าที่ชาวท้องถิ่น 1 คน นอกจากนั้นยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน เป็นชาวต่างชาติ 1 คน และหัวหน้าตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1 คน นับเป็นการโจมตีและระเบิดฆ่าตัวตายครั้งที่ 11 ที่เกิดขึ้นในกรุงคาบูลช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดกว่า 10 คน และบาดเจ็บเกือบ 100 คน โดยกลุ่มตอลิบันได้โหมโจมตีในช่วงที่กองกำลังต่างชาติ ภายใต้การนำของนาโต้จะถอนทหารส่วนใหญ่ออกจากอัฟกานิสถานในสิ้นปีนี้หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย แต่งกายสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือสีเหลือง ตลอดเดือนธันวาคม 2557 โดยพร้อมเพรียงกัน
เมื่อมีความ ผูกพัน ยินดีติดอยู่ ครั้น สิ่งที่ ผูกพันนั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จึงต้องมีความทุกข์ต่างๆจึงไม่พ้นทุกข์ไปได้